สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโรงแรมติดทะเลพัทยานะครับ ชื่อว่า FX Hotel นะครับผม เป็นโรงแรมอยู่ในซอยพระตำหนัก สี่ นะครับ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในเมืองพัทยานะครับ เนี่ยครับ ป้ายโรงแรมนะครับ โรงแรมจะอยู่ริมถนนเลยนะครับ อยู่บริเวณหัวซอยนะครับ ผมพาเข้าไปรีวิวนะครับ บริเวณโรงแรมนะครับ เนี่ยครับ จะมีป้ายเวลคัมแบบนี้ มาถึงแล้วเราก็เช็คอินซ้ายมือนี้นะครับ นี่ครับ ที่นี่จะมีชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ คนไทยก็มีครับ แต่ว่ามีน้อยเนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ เรามาเช็คอินตรงนี้นะครับ ผมซื้อโปรมานะครับ โรงแรมนี้ผมนอนคืนละ หกร้อย บาทนะครับ ซื้อโปรมาจากในเว็บนะครับผม พามาดูนะครับ รูปแบบโรงแรมว่าเป็นลักษณะไหน เป็นรูปแบบตัว U นะครับ แบบนี้ครับ เป็นตัว U ล้อมสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำจะอยู่ตรงกลางนะครับ โรงแรมสวยเลยครับ พื้นที่ส่วนกลางสวยมากครับ สามารถถ่ายรูปเซลฟี่ได้หลายมุมเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีฟิตเนสนะครับ อุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับ เป็นของส่วนกลางสามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวรอบๆสระน้ำให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ที่ป้ายเขาจะบอกว่าสระว่ายน้ำสามารถว่ายน้ำได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ ถึง สามทุ่มนะครับผม โซฟาสวยงามครับ ริมสระ สาวๆชอบแน่นอนผมว่า แล้วก็ตัวสไลเดอร์นะครับ เป็นสไลเดอร์ขนาดกลางนะครับ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ ลูกสาวผมชอบมาก ท้ายคลิปจะมีรีวิวให้ดูนะครับ ว่าตอนเล่นน้ำสนุกขนาดไหนนะครับ มีสระเด็กด้วยนะครับ เนี่ยครับ มีสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ พามาดูอ่าต่อครับ ตรงนี้เป็นอ่าทางขึ้นไปห้องพักผมนะครับ ผมจองในราคาโปรโมชั่นเนี่ย คืนละ หกร้อย บาท สองคืนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ผมพักอยู่ที่ชั้นสามนะครับ ตึกตรงกลางที่ผมพักเนี่ยจะไม่มีลิฟต์ แต่สอง สองตึกด้านข้างนี้จะมีลิฟต์นะครับ ถ้าใครมีสัมภาระมาเยอะเหมือนบ้านผมนะครับ พี่รปภจะช่วยยกของขึ้นมาให้นะครับ เราเดินขึ้นมาสบายๆครับผม ตรงนี้นะครับ จากหน้าห้องผมเนี่ยเดินออกมาระเบียงนิดเดียวจะเจอวิวสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้เลยครับ ตอนเย็นๆ ตอนหัวค่ำนะครับ จะมีสาวๆใส่บิกินี่นะครับ เป็นชาวต่างชาติมาเล่นน้ำ ซึ่งวิวดีมากตรงนี้บอกเลย ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปรีวิวข้างในห้องนะครับว่าห้องพักเป็นแบบไหนนะครับ ผมพักที่ห้อง สองสามศูนย์สี่ นะครับ เตียงอาจจะยับไปนิดนึงเพราะว่าผมนอนไปแล้วหนึ่งคืนนะครับ ในห้องมีเตียงขนาดใหญ่นอนได้สามคนนะครับสำหรับครอบครัวผมมีโซฟาขนาดใหญ่ มีทีวีนะครับ มีชั้นวางมากมายนะครับ มีทีวี เอ่อ มีตู้เย็นขนาดกลางนะครับ มีกาต้มน้ำร้อน มีกาแฟให้นะครับ มีชั้นวางของ มีอ่างล้างจานนะครับ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้นะครับ มีอยู่ในห้องเลยนะครับ อ่า มีกระจกบานใหญ่ให้แต่งตัวนะครับ มีตู้เซฟนะครับ ตู้เซฟไว้ให้เก็บของสำคัญของเรานะครับ มีราวตากผ้า มีผ้าขนหนูให้สองผืนนะครับ ไม้แขวนเสื้อมีพร้อม ห้องน้ำเป็น อ่า กระจกบานใหญ่แบบนี้นะครับ มีอุปกรณ์อาบน้ำนะครับ มียาสระผม ครีมนวดผม ฝักบัวแบบเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ผมพามาดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ สำหรับบริเวณใกล้เคียงโรงแรมนะครับ เนี่ยครับ เป็นบริเวณซอยโรงแรมนะครับ อันดับแรกเลยคืออันนี้ทีเด็ดเลยนะครับ ก็คือโรตีนะครับ เป็นอาบังรูปหล่อนะครับ ผมจัดไปสามชิ้นนะครับ โรตีใส่ไข่กรอบๆ ใส่นมเยอะๆ นี่ครับ ลูกสาวผมชอบมาก
เทลซื้ออะไรคะ เทลซื้ออะไรคะ
ดูดีค่ะ
เออ
อ่า ต่อไปครับ พามารีวิวนะครับ ร้านในซอยว่ามีร้านอะไรบ้าง อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้านะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ ก็เข้าได้ทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยนะครับ มีเมนูทั้งสองภาษานะครับ ราคาบอกเลยว่าจะแพงกว่าทั่วไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เนี่ยครับ ร้านอาหารค่อนข้างเยอะ ร้านอาหารจีนก็มีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านนวดนะครับ ร้านนวดไทยนะครับ ไปกันต่อครับ อันนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับ ของชาวต่างชาตินะครับ พอดีผมเห็นพี่ชาวต่างชาติเนี่ยครับ เขานั่งอยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วต่อไปก็เป็นร้านนวดครับ ร้านนี้ก็แต่งร้านได้สวยงามดีครับ เนี่ยมองเข้าไปสวยงามมาก เป็นซอยที่มีร้านเยอะแยะมากมายนะครับ ซอยนี้นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ อ่า ร้านนี้จะแบบไฟสลัวๆหน่อย น่าจะเป็นร้านดื่ม อันนี้ร้านแต่งแนวตื๊ดๆไฟ แอล อี ดี นะครับ ข้างในก็น่าจะตื๊ดๆน่าดูครับผม ร้านนี้ โอเค ไปกันต่อครับ ส่วนทางบ้านผมก็ง่ายๆครับ ซื้อข้าวซื้อขนมในเซเว่นนะครับ ในซอยนี้จะมีเซเว่น เท่าที่ผมเดินดูเนี่ย มีสองเซเว่นใหญ่ๆเลยนะครับ ก็สะดวกสบายครับ สำหรับคนไทยอย่างเรานะครับ
จะไปดิ
โอเครอก่อนรอให้แม่ลงก่อน ลองยืน
ตอนนี้
อ่าโอเค อ่ะพี่เทลพี่เทลลง
นะ พี่เดียวพี่เดียวยิง
เออไปลูกไป
อ่ะมาลงมา
อ่ะไป
ค่อยๆลงนั่งก่อนนั่งลงก่อน
ค่อยๆเออเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวโดดเลยเดี๋ยวหนาวบิวเอาน้ำแตะลูกก่อน
ขอบ
โอเค
ขอบคุณมากนะ
ชอบไหม
ชอบมาก
เย็นสบายไหม
โอ้ยช่วยด้วย
อ่า
มาสิ มาสิอันนี้ถือกระดานนี่
ผมจะไม่รักอีก
โอเคพี่เทลทำงี้สู้ๆโอเคไปลุย
สู้แล้ว ไปก่อนนะ
ได้จ้าพร้อมพ่อรอรับข้างล่าง โอเคพี่เทลกอดอกตอนลงมาด้วยนะ มาแล้วมาแล้ว
และ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ดู
สนุกไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้สนุกสนุกแต่ว่าเธอสำลักนะ เออเธอสำลักนั่นนั่นเธอสำลัก
ใครเข้ามาดูคลิปผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อร่อยไหม